วันนี้เราจะเดินทางไปมิวนิกนะครับเยอรมนีนะครับ เราจะไป นะครับสามประเทศด้วยกันก็คือไป เยอรมันไปสาธารณรัฐเช็กนะครับ แล้วก็ไปออสเตรีย อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิกำลังจะ เช็คกระเป๋าแล้วก็ออกตั๋ว boarding pass เดี๋ยวเรา ไปถึงที่นู่นแล้ว ค่อยมาดูกันใหม่ นะครับ อันนี้ผู้ร่วมเดินทางมีใครบ้าง อ่า คุณจ๊ะทวินนะครับ เดียซิก้า <laughs> อ่า เดี๋ยวยังมีคนไปอีกกับเราเยอะแยะเลยนี่อ่าเราไปกันทั้งหมดสามสิบคนนะครับทริปนี้ และเดี๋ยวเราถึงที่มิวนิกเครื่องลงมิวนิกแล้วเดี๋ยวเราค่อย มาดูกันใหม่ครับ